คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมปัดนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox Map Lumber Tycoon 2 นะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ ชื่ออะไรครับ
ชื่อปั่นครับผม
จากช่อง
ช่องปั่น Channel ครับผม
อย่าลืมไปติดตามช่องเขาด้วยนะครับ อ่ะ ก่อน
อันที่จริงมันยังไม่ได้ลงคลิปเลย
เฮ้ไป เราก็จะไปซื้อของก่อนนะครับ ไปปั้นไปทำมา ผมพอดีปั้นเขาเล่นเพิ่งเล่นแบบนี้ครั้งแรกนะครับ เราก็เลยจะไปสอนนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมีตังอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ปั้น นี่นะครับ ตรงนี้ เราก็จะต้องอันนี้นะครับ เดี๋ยวหนึ่งนะครับปั้น เมนู นึงนะ เราจะแอลลิกจอ มา เอาอย่างนี้นะ มีอะไรขึ้นไหม มาปั้นลองทำดู นี่นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ close ดูนะ ทีนี้เราจะมาซื้อของกันนะครับ นี่นะครับ เราก็ต้อง จับ กล่องขวานนะครับ เอาไปวางหน้า ชั้นนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กด E 12 บาท ใช่ ผมจะซื้อ ขอบคุณ มา อะไรเหรอ
ทำไง
What the fuck
ทำอะไรไม่เป็นนี่
โอ้
แหลกจัด
แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เอาไปวาง โอเคมาต่อ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ แป๊บนึงนะครับ มันแหลกนิดนึง เราจะเอากล่องไปเปิดกันนะครับ
วางตรงไหนครับ
วางล็อกเกอร์เลย ไอ้วางแคชเชียร์ มา
วางตรงไหน วางตรงไหน ไม่รู้
แล้วเราก็ชี้กดไปชี้นะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็กด E เหมือนเดิม Open Box นี่ แล้วเราก็กด E นี่เราจะได้ขวานหินโง่ๆมาแล้วครับ มาดูปั้นนะครับว่าจะเสร็จหรือยัง เสร็จยังนี่อ่ะ
ยังเลย
รอแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ปั้นกำลังซื้อของอยู่ ปั้นเองลอง กดไปที่กล่องสิ กด Open Box นี่ปั้นและ เองก็ลองกดตรงขวานดู แล้วก็กด เพิ่งกดขวานแล้วก็กดอันนี้ ทีนี้ เองก็ได้ขวานแล้วตามเข้ามาปั้น ตามมา เฮ้ย เราต้องเก็บตังค์ให้ครบหลายร้อยนะเราจะต้องไป ซื้อที่ดิน ช่วยกันตัดสิปั้น กดมาที่ตรงต้นไม้ แป๊บนึงนะครับ โอเคทีนี้เราก็เก็บขวานก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็จะยกไม้ปั้นเดี๋ยวไปกับเขาเลยเดี๋ยวแบ่งกันตัด นะครับเราก็จะได้ไม้มานะครับ ลมแรง มาแล้วจะมาวางตรงนี้นะครับ ปุ๊บ ปั้นมาตัด มาตรงนี้ ตรงนี้
ตรงไหนนะ
นี่นะครับท่านผู้ชมคนที่เล่นไม่เป็นก็ต้องอย่างนี้แหละครับ
บอกนี่จะตกแตกมาก
นี่นะครับเราก็ต้องถือขวานไปตัดให้มันเป็น ท่อนๆเล็กๆนะครับเราจะได้ใส่เข้าไปได้ ปั้นตัดคนละท่อนเล็กๆเลย เขาเอาท่อนนี้ ท่อนของเขาเองไปเอาท่อนอื่นสิ แล้วก็เอามาใส่ในนี้อ้าวติดอีก อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ หลบไปสิปั้นเองก็ไปเอาท่อนอื่นสิ เดี๋ยวเองจะเข้าไปทำไมล่ะปั้น
คิดเงิน
แล้วเราก็จะใส่ไม้ลงไปนะครับท่านผู้ชม ไม้ติด ให้ทายสิปั้น นี่นะครับเราก็จะต่อไปทีนี้นะครับไม้ก็จะลงไปลงไป แล้วดูจำนวนเงินของเรานะครับ มันก็จะไม่เพิ่มเดี๋ยวว่าไงนะ เงินปั้นก็จะเพิ่มนะครับเพราะว่าปั้นเป็นคนตัด ปั้นออกไปค่าที่เขาเอาใจตังให้เองแล้วอ่ะ เขาขอตัดเซ นี่นะครับท่านผู้ชมเขาเรียกกันว่าการแบ่งเอ้ย นี่นะครับ คนใครมีพิมพ์ที่ใครที่มีเพื่อนเล่นแบบนี้ ก็อย่าลืมแบ่งเพื่อนใช้ไม้ด้วยนะครับ เอ้ยติด ปั้นเองตัดเองต้องตัดก่อนนะถึงจะขายได้อะ เองต้องตัดก่อนเองตัดไปแล้วเหรอปั้น ไม่งั้นมันจะเพิ่มให้คนตัดคนสุดท้าย นี่นะครับท่านผู้ชม
คนนี้เอารถมาจากไหนเนี่ยขอหน่อยละกัน
ไป ถ้าเกิด ปั้นขึ้นรถของคนอื่นมันก็จะตายนะ เราก็ต้องเก็บตังค์ไปซื้อป้าซื้อรถก่อน ปั้นตามเขามา ตามมา ดูท่าว่าจะแหลกหน้าดูเลย เข้าไปในร้านนะ ไม่มีรถขายเลย มีอยู่คันหนึ่งกี่บาทฟ้า400 บาทนะครับ เราก็ต้องเก็บตังค์ให้ครบ400นะครับ โอเคท่านผู้ชม หลับตา3 วิ แป๊บนึงนะครับ3 2 1 3 2 1แป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ขอหาแป๊บนึง
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
ตรงนี้ก็ได้ว่ะ นี่ พวกคนลืมตา ปั้นตามเข้ามาหน่อยนี่ไม่ต้องแล้ว เอารถไหม
อ้าว
ปั้นเราไปตัดไม้กันท่านผู้ชม พอดี เงินมาจากไหนแล้วก็รถที่ดินมาจากไหนก็ไม่รู้อะค่ะท่านผู้ชม ขึ้นนั่งเลยจ้า ไปเราจะไปตัดไม้ดีๆกัน เดี๋ยวก่อนอื่นขอซื้อขวานให้ปั้นก่อนนะ ลง ปั้นลง แหลก ท่านผู้ชมครับ แหลกนิดนึงนะครับ โอเค กี่บาทวะ100ไม่มีตังค์
ไม่ต่างพอ
ตังค์ไม่พอมี77โอเค ปั้นเองใช้ขวานหินไปก่อนนะ ตังค์ไม่พอเด็ดตังค์ไม่พอ แต่เขามีขวานเหล็กแล้วอ่ะขวานหินดีกว่า ขวานหินตามเข้ามาแล้วปั้น เดี๋ยวเขาจะพาไปที่หนึ่ง อ่ะปั้นเองลองขับสิ ขับได้ไหม เลือดรถไหม
ไม่นะ
งั้นออกเลย ออกสิปั้น โดด โอเค ทีนี้ก็ซื้อของให้กันได้แล้ว เราจะไปตัดไม้ซากุระเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมเราจะไปตัดไม้กันนะครับ อ่ะโดดเลยปั้นอึ๊บโดด กระโดด ไอ้สัส ไปเอา
บอกให้ แหลกมาก
ตอนนี้นะครับ ปั้นเขาแหลกอยู่นะครับ ปั้นเองไปตัดอันนั้นเลย เองไปตัดต้นไม้ที่เองคิดว่ามันตัดง่าย ไปตัดต้นปกติก่อน เดี๋ยวเขาจะเก็บตังค์ซื้อพ่วงให้เอง โอเคไหม รถคันละ100กว่า เราจะเก็บตังค์ซื้อรถนะครับ400หรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าตัดแม่มละ ปั้นกลับบ้าน
ยังไม่ได้ทันตัดเลย
ไม่ตัดแล้ว จะจบคลิปละใช่ไหม แบบนี้ก็ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม ขับรถได้ด้วย ไปเราจะกลับบ้านกันบ้านเราอยู่ตรงไหนครับก่อน
ตัดไม้
โอเค มา หาที่ดินของเราก่อน ที่ดินเราหายไปแล้ว น่าจะอยู่บนภูเขา ต้องหาที่ดินให้เจอ นั่นไงเชื่อหรือเปล่า โอเค นั่นแหละที่ดินของเรา ลงมาปั้น หันมาทำตามเขา
แหลกมากครับ
นั่นอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ ต้องไปแล้ว ก็ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมและช่องของปั้นด้วยนะครับ คลิปนี้ลากับม้าใครชนะ ก็ต้องตอบว่าลาชนะ เพราะว่าลาไปก่อน สวัสดีครับ